เอาเก็บเห็ดเก็บเห็ด
เก็บเห็ดเก็บเห็ด
พิจิตรมื้อนี้มาพ้อเห็ดปวกเด้อสองพี่น้องมาพ้อเห็ดปวกพี่น้อง เก็บเก็บพี่เก็บ
พี่พี่พี่
เออ
พี่
เห็ดปวกพี่น้องเขาเอิ้นเห็ดปวกเขาดอเด้อนี่เด้อจ้ะ มื้อนี้พากันมาหาเห็ดพาพิจิตรมาหาเห็ดพี่น้องพา เอื้อยเพิ่นพามาหาเห็ด
อุ้ยก่อบักใหญ่เลยอุ้ยยังงามเลยนี่
นี่ นี่กำลังเด็ดอันนี้น้ำพี่ตัดอันนี้น้ำพี่นี่ตัดสนมันไปเลยเฮาอันนั้นไปเลยเฮาตัดไปเลย
เฮ้ย
จ้าตัดไปเลยจ้า
เอาเลยเสียดาย
โอ้เสียดายเนี่ยพี่มาทางพี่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  นั่นดอกอู้ยนั่นเด็ดดอกข้างๆต้นไม้อีกพี่พี่น้องเอ้ยเห็ดปวกเบิ่งเบิ่งเด้อสิให้เบิ่งนี่ นี่แมนเบิดนี่พี่น้องมึงแน่ผู้เตะปุ้ยคุณนะพี่ เก็บพี่เก็บเก็บเก็บเบิ่งพี่น้องเบิ่งในอีกดอกหนึงดอกบางใหญ่นะ
หลายอะ ก็ค่อยเฮ็ดยามันแตก
เดี๋ยวหนูสิถ่ายวิดีโอหนูสิให้พี่เก็บเด้อหรือว่าพี่สิถ่ายให้หนูเก็บ
บ่บ่บ่
ให้พี่เก็บ
ถ่ายบ่เป็น
อ่ะ พี่น้องเห็ด เห็ดพี่น้องเห็ดนี่พี่ป๊าดพี่อีทมาเด้อ
หลาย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 
เสียงเสียงยิงลี่ยิงลี่
ยังเสียงบอกยิงนี่ยิงลี่เอา
เออมาเด้อมาเด้อเห็ดปวกเห็ดปวก สิเต็มกระตาเลยเด้อบัดนี้เด้อ พี่น้อง เอาหาพี่ หาพี่หา นี่จะเอามีดไว้ตรงนี้มันนี่
หนูจะมาพอ
เออ เดี๋ยวหนูจะเอาขวดน้ำลงมาเอาขวดน้ำ
เอากวนน้ำไปกินเจ้ามันสิแตก
เออหนูเอาออกก่อนขวดน้ำ เอาเก็บพี่เก็บ ไล่แน่ก็ขอโทษหลายๆเด้อพี่น้องดีใจสองพี่น้องพากันพ้อเห็ดผุนพี่ เก็บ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 
นี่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 
เก็บเก็บพี่เก็บ
โอ้เถาสีเอาอยู่บ่เนี่ย
ใส่
ได้ล่ะ
บ่เอาถิ่มซะพี่ให้มันออกให้มันอันออกปีหน้า
บ่เนาะ
เก็บเอาเออนั่นแหละ ปุ้ยพี่น้องเอ้ยออกถ้าเห็ดปวกเห็ดปวกเขาดอนี่มันออกเป็นหมู่เด้อพี่น้องเด้อ
อืม
เอาเก็บเอาพี่ อุ้ยคักเนาะพี่เนาะ
อืม
มันบานถ้ามันออกมันเป็นนั่นนี่แหละพี่เห็ดอันนี้นะ มันบานซิลืออีหลีนี่ได้ พูนพี่น้องสิเต็มกระตาเลยพี่น้องเอ้ยเห็ดปวกเขาดอ เห็ดปวกเขาดอ น้องเอาถุงเอากระดาษออกก่อน พูน ออกคักออกแน่ถ้ามันออกนะพี่เอ้ยเก็บบบาดบ่ไหวปลาเห็ดปวกตัวนี้พี่ปลานี่นะ
อืม
พวกหนูมาหาทุกปี อยู่เยอรมันเด้อพี่น้องเด้อผ้าพี่อิดผ้าพี่จิตเพิ่นมาหาเห็ดเอ้ยเพิ่นมาเที่ยว3 เดือนพอดีเดี๋ยวพามาหาเห็ดปวก ที่แรกพากันไปหาหน่อไม้ได้3 หนอ น้องกบน้องละตีมาเด้อน้องตุ้ยน้องใจ มาเด้อ เพื่อนน้อยมาเด้อ เห็นยังบ่พี่ผลเอาอีกป้อยออกคัก
หาอยู่หาเนาะ
นั่นเอาอีก2 หนอนะซาซาเด้อระวังลื่นเด้อพี่เด้อระวังระวัง เนี่ย เต็มกระตาคักๆเห็ดปวกมื้อนี้นะพี่เสือหนูบ่เนาะ
แม่น
เฮายางไปอีกมันก็สิออกอีกได้พี่ถ้ามันออกไปนี่นะ
ออกอีกแล้วเนาะ
มันบานอันนั้นโลด
อันนี้บ่เอาตัวนี้
บ่มันเฒ่าแล้วบ่เอาพี่เฒ่าไรก็บ่เอา
บาน เอาตัวนุ่มๆ
คือผู้บ่าวนั่นล่ะเฒ่าไรเฮาก็บ่เอา มันบ่แซ่บดอก <laughs> อิ้วอันนี้ก็ว่าสอย พุ่นข้างหลังพี่นะ
เห็นอยู่ ฟังสอยฟังสอย
ฟังสอยพี่น้องฟังสอยนี่พี่สองดอกนะ จะเป็นคักเนาะพี่เนาะ
จะแม่นมันงามโว้ย
นี่พี่มานี่ หนูอยากให้พี่เก็บ อ่ะอุ้ยคักพี่อุ้ย
อุ้ยจะแม่นมันงามมายกให้เขาเบิ่งแน่ ถ่ายรูปไปเลยดิ
เอาพี่เอาจะถ่ายเบิ้งยกยกยก